สวัสดียามเย็นนะคะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ริมน้ำน้ำพุงนะคะ อันนี้จะเป็นท้ายๆแล้วเนาะ เขื่อนน้ำพุงนะคะ บนยอดเขาภูพานสกลนครนะคะพี่น้อง อันนี้ยามเย็นนะคะ ประมาณ6 โมง นกกาก็ กำลังบินเข้ารังนะคะ กลับบ้านกลับซองเด้อ บรรยากาศดีดีเด้อพี่น้อง เสียงนก ตอนเช้าตอนเย็นโอ้ย หลายคักพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีดีคุณ นกกำลังบินเข้ารังนะคะ คุณนะ บรรยากาศพี่น้องดูบรรยากาศ ริมเขื่อนน้ำพุงนะคะอันนี้แม่น้ำพุงนะอันนี้จะเป็นตรงท้ายๆเขื่อนนะคะ อันนี้ตัวเป็นหางๆแล้วเนาะ ต้นเขื่อนจะไปทางนู้นนะคะ ที่เป็นสันเขื่อนเนาะ เสียงนก พี่น้องเคยเห็นไอ้ดอกอันนี้ไหม เขาเรียกอะไรเนี่ย ลิ้นมังกรไหม ใบลิ้นมังกรเนาะ ดูเขาเป็นดอก จะบานตอนเช้า กับตอนเย็นนะคะตอนกลางวันเขาก็จะหุบๆหน่อยนึงนะไม่ค่อยบานเท่าไหร่ นี่จะเป็นทางรถหรือว่าทางเดินออกกำลังกายตอนเช้านะคะ เลาะริมเขื่อนไป รถสามารถขับได้แต่ว่ามันก็จะขรุขระนิดนึง ปกติก็ใช้เดินนะคะ ใช้เดิน ตัวนะนกหลายหลายพี่น้อง กำลังกลับนะบินเป็นฝูงเป็นฝูงเลย นกตัวเล็กๆ มะพร้าวนี่ก็หลายหลายต้นได้เพิ่นปลูกไปพี่น้องเจ้าของบ้านเพิ่น วันนี้มีองครักษ์นะคะ เป็นองครักษ์นะคะ บ้านช่องไม่กลับแล้วมาอยู่กับป้าเลย เพิ่นปลูกมะพร้าวเป็นแนวคุณพี่น้อง หลายเมตรอยู่เด้ มันเกือบเกือบ100 เมตรเพิ่นตีที่เพิ่น5 ไร่นะคะ ยาวไปตามแนวยาว ตามริมเขื่อนตรงนี้เลยนะคะ ส่วนติดกันตรงนี้จะเป็นวัดนะคะ ข้ามกำแพงไปนั้นจะเป็นวัด บรรยากาศดีพี่น้องอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าหนาวแล้วนะคะ 18-19 องศาตอนเช้านะคะ เดินออกกำลังกายตอนเช้านี้ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยเด้ บรรยากาศ เพิ่นก็เฮ็ดดีดีนะบ้านเพิ่น ค่ะ อันนี้ป้าก็ มาเช่าอยู่โฮมสเตย์ตรงโน้นนะคะ ตรงโน้น รอให้บ้านตัวเองสร้างเสร็จนะคะ อันนี้ต้นมะปรางกำลังจะเป็นดอกแล้วนะคะ ใบอ่อนกำลังขึ้นนะคะ ใบอ่อนขึ้นนี่ ก็จะเป็นดอกนะคะ ออกลูกพร้อมๆกับมะม่วงนะคะมะปราง มะปรางมะยงชิด นี่เป็นเห็ดระแนงนะคะ กัน ฝน เอ้ยกันแดดนะคะ ให้ต้นไม้ ก็ซื้อ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาติดนะคะคาวฤาษี หนวดฤาษีที่เป็นเห็ด อันนี้น้ำธรรมชาตินะคะ มันเป็นหินเนาะ หินแล้วมันเป็นบ่อลงไป หินธรรมชาตินะคะ อันนี้ นี่เป็นร่อง เนี่ยเป็นลานหินกว้างนะคะ ตอนเช้า ป้าก็มาเดินถอดรองเท้าเดินนะคะ อุ่นดีเด้อพี่น้อง เดินบนหิน อันนี้จะเป็นศาลาไทยนะคะ มีต้นไม้ อ้าว ก็เอาบรรยากาศมาให้ชมนะพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ